อันนี้จะเป็นตัว SocketScan S เจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถยิงบาร์โค้ดเข้าตัว iOS ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น iPhone นะคะ ก็มี สอง แบบนะคะ ถ้าเรายิงเข้าแอปขายหน้าร้านนะคะ พวกรอยเวิร์ดเนี่ย ให้ให้ยิงบาร์โค้ดตั้งค่านี้ แต่ถ้าเราจะยิงเข้าหน้าเว็บทั่วไปนะคะ ให้ยิงอันนี้นะคะ อันบนที่เป็น เอช ไอ ดี Mode หรือว่า Basic Mode นะคะ คือยิงทั่วไปหน้าเว็บเนี่ยใช้ Basic Mode ถ้ายิงเข้าแอปพลิเคชันขายเลยเนี่ย ให้ยิง Application Mode อันนี้จะสาธิตแบบ Basic Mode ให้ดูนะคะ ก็ลูกค้ายิงก่อนนะคะ ยิงในคู่มือก่อน พอยิงปุ๊บ เรามาเปิดบลูทูธนะคะ ในตั้งค่าของเครื่อง iPhone นะคะ แล้วเราก็รอนะคะ รอให้ให้ตัวบลูทูธของเขาเนี่ยแสดงผลขึ้นมา อันนี้ไฟสีแดงมันเป็นแบตอ่อนนะคะ ถ้าเราชาร์จเต็มก็จะไม่กระพริบเนาะ โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็เลือก เอส เจ็ดร้อย เชื่อมต่อนะคะ รอสักครู่นะคะ ถ้ามันเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้นไปโผล่บน My Device นะคะ อันนี้มันกำลังเชื่อมต่ออยู่เนาะ อ่า โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยขึ้น Connected แล้วนะคะ ทีนี้เรายิงเข้าตัวทั่วไปก็อย่างอันนี้จะเป็นเว็บนะคะ หน้าเว็บเป็นระบบหลังบ้านของ Royworth นะคะ ก็เรา add บาร์โค้ดเข้าไปแล้วนะคะ คือบาร์โค้ดตัวนี้นะคะ วิธีการยิงก็คือให้มากดตัวนี้นะคะ แว่นขยาย แล้วเราก็ยิงบาร์โค้ดเข้าไปนะคะ พอยิงเข้าไปเนี่ย ระบบเขาก็จะหานะคะ อ่ะ เป็นตัวนี้เรากดเข้าไป แล้วลูกค้าสามารถแก้ไขสต็อกได้นะคะ นี้ ตัวคีย์บอร์ดมันจะขึ้นปกตินะคะ สามารถที่จะใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนคีย์บอร์ดไม่ขึ้นเนี่ย แนะนำว่าให้ลอง pair ใหม่นะคะ ถ้า pair ใหม่อ่ะก็คือวิธีการเนี่ย ลูกค้ามาที่ตั้งค่านะคะ มาที่ตั้งค่าแล้วก็เข้ามาในบลูทูธนะคะ แล้วมาเลือก Socket Scan ที่เราเชื่อมต่ออยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เรากดเนี่ยค่ะ ตัว i สีฟ้าด้านหลัง เราเลือก forget this device นะคะ แล้วก็เนี่ยพอเลือกปุ๊บ forget ไปเลยนะคะ ชื่อมันจะหายไป แล้วเรายิงคู่มือเพื่อเชื่อมต่อใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ลองทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งปกติคีย์บอร์ดมันจะขึ้นมาเลยนะคะ คีย์บอร์ดไม่ได้หายไปค่ะ ขอบคุณค่ะ